อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนายซิวพี่คิงทุกท่านนะครับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับและก็ช่องของพี่คิงคนนี้เช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่คิงกันด้วยมาดูในกลุ่มของเราสักนิดนึงก่อนนี้พี่แลนกำลังจัดกิจกรรมพอดีนะอ่ะช่างมันดูในกลุ่มก่อนเขาให้ดูโกไทม์รอบนี้ก่อนแล้วกัน พี จี สี่เกมจ็อกเกอร์สี่เกมแพ็คไม่ติดอย่างละสี่เกมเนาะอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะโกไทม์ก็คือรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้ารายชื่อเกมมาแล้วเราเล่นไม่เป็นหรือเราไม่ถนัดจริงๆย้ำทุกรอบเลยนะเออว่าไม่จำเป็นต้องฝืนดูเพื่อนๆในกลุ่มแทนก็ได้นี่พี่แลนกำลังแจกอยู่นี่ให้ทายให้ทายรางวัลสองตัวนี่ใครได้ก็ยินดีล่วงหน้านะอ่ะประมาณนี้พี่คิงให้ดูในกลุ่มคร่าวๆนี่พี่คิงมาสองสามรอบแล้วเออเมื่อเช้าเมื่อเช้าแหละเมื่อเช้าเมื่อตอน เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละพี่คิงมาลองไอเกมอ่าตลาดน้ำถ้าจำไม่ผิดเออตลาดน้ำกูเสียเกมตลาดน้ำไปแล้วก็มาได้กับเกมไก่ใช่ไหมเออเมื่อกี้ห้าโมงมีคนทักมาบอกพี่คิงเกมใหม่มาเนี่ยเออให้ดูก่อนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเกมใหม่ Wild Bounty Showdown แม่แม่ชื่อ นะเออชื่ออินเตอร์แต่มีภาษาไทยแล้วนะเนี่ยเออเป็นเกมใหม่ที่มีภาษาไทยมาเร็วมากพี่คิงเห็นในรูป มาจากไหนคุ้นๆรู้สึกเหมือนมันมาสักพักแล้วแหละนะเอาออกไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้อ่ะประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มก็ไม่มีอะไรมากเราเพิ่งรีวิวกันไปช่วงสี่โมงบ่ายสามเออนะเออพี่คิงเล่นเป็นไอไก่ชนนั้นตอนกี่โมงวะบ่ายสามมั้งถ้าจะไม่ผิดบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละนะเออบรรยากาศในกลุ่มไม่มีอะไรมากวันนี้แตกดีมากดูในกลุ่มโอ้โหคุณไอซ์แตกกระจุยกระจายวันนี้คุณไอซ์แตกเป็นหมื่นขวัญแตกเป็นหมื่นนี่นี่ดูนี่นี่เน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 ่โอ้โหนี่หมื่นแตกสองสามคนติดนะอ่ะประมาณนี้สมาชิกล่าสุดของเราปาไปสองไอ้แปดร้อยยี่สิบคนแล้วเออสองร้อยอะไรล่ะนะอ่ะ เฮ้ยเหนื่อย คนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ มาอุจจา ว้า เอาเว้ย มาเปิดตัวมาจิ้ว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 เลย เริ่มต้นที่ bet หนึ่งบาท ซื้อ free spin ได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นขออ่านกติกาก่อนแล้วกัน ตารางการจ่ายเงินรางวัลนี่คือ Y สัญลักษณ์ scatter สัญลักษณ์ Y ยกเว้นสัญลักษณ์ เป็นเพลาขับมันเลยเหมือนในนี้เหรอไรเดอร์เจนเหรอ คล้ายๆไหมเนี่ยดูจากในรูปแล้ว scatter สามตัว แล้ว สิบหมุนเหรอ เพิ่มไปทีละสองรอบ น่าจะประมาณนั้นนะอ่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวอะไรเข้าตา อย่ามาขัดขวางโอเคมาเอามาหนึ่งพันพี่คิงเฮ้ย ไม่อะไรเข้าตากูจังเลยเนี่ย เอามาหนึ่งพันมาลองดูกัน นะว่าจะฟุกนี่ ภาพสวยอยู่นะ จึง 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 ป้าบป้าบอือหือเฮ้ยสองสี่หกแปดสิบหก โอ้ เพิ่มทีละคูณสองอยู่นะ เออเมื่อกี้นึกว่า multiply จะเป็นหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้หนึ่งสองสี่แปด นี่ แล้วถ้า scatter ด้านในก็น่าจะเอ้ย เอ้ย โอ้โหหยุดเร็วกัน ก็จ่ายแพงอยู่นะเมื่อกี้คูณสองก็จ่ายเป็นสิบบาทแล้วนั่น เออ เออ โอเค เอาเว้ย โอ้ตัวคูณมาโหดจัด นี่ถ้ามี combo ด้านนอกสี่ห้าดอกก็ได้คูณสิบเลยนะ โอ้นี่ดูดิ นี่ดูดิ นี่ดูดิโอ้โอ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยดูดีดูดีดูดี อืม คิวโอ้ นี่แล้วมีกรอบทองด้วยเห็นไหม ถ้าคำนวณก็จะเปลี่ยนเป็น Y ให้อีกเอ้ยโอเคอยู่นะ โดยรวม feature พี่คิงโอเคต้องมาลุ้นกันว่ามันเข้า free spin ยากหรือเปล่าแต่เท่าที่ดู scatter ก็มาน้อยจริงนี่ ไม่เห็นสองตัวสักรอบเลยเนี่ย โหเป็นสีไม่เงียบชิบหาย เออ โอ้ คำนวณก็ จะว่าดีก็ไม่ โอ้โห ร้อยหนึ่งแล้ว วายอืมไม่ได้ เอา <laughs> เย้ มาแล้วสิบหมุน ปึ๊บปึ๊บอะไรอ่ะ เฮ้ยเริ่มต้นคูณแปดเลยเหรอ ปั๊บ เออ โอ้ว้าว มันกลับว่ะเฮ้ย มันลูปกลับอืม เริ่มต้นที่คูณแปดแต่มันเด้งกลับ เฮ้ย ให้มันชื่อช้าชื่อช้าหน่อย โอ้โหอ่า เจ สอง อือหือพวกคอมโบน้อยจัด โอ้ย เอ้ยเอาดีๆ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ฟรีแรกจ่ายสี่สิบแปดบาท กูละเชื่อมึงเลย โอ้ โอ้แต่เกมนี้คำนวณน้อยจริงนะคำนวณไม่น้อยแต่คอมโบน้อยมากเนี่ยดูจริงๆ โอ้เซ็งเลยอุตส่าห์เข้าฟรีรอบแรก เออ อือหือแม่งดูวายแม่งยังไม่คำนวณ ปืนสอง ปั๊บวายคู่โอ้ยเอ้ยวายคู่แม่งยังไม่ได้ โอ้โห โอ้โหเค อืม งานหยาบแล้วทีนี้ คำนวณน้อยเนาะเอาจริงๆเท่าที่ดูปั๊บ ปั๊บ ปั๊บคูณอืมคูณแปดแล้วหยุดก่อน ยังไงวาย ยังไงวายอือ โอ้โห ฟีเจอร์ดี คำนวณน้อย เออ แต่ต้องลุ้นให้มันมี combo สักสี่ห้าดอกติดติดกันนะเออเอาเรื่องอยู่นะบอกเลย แต่เท่าที่ดูแม่งโอกาสมาน้อยจัดดูเด็ โอ้ อืม โอ้สามร้อยแล้วเนี่ย เออวายอือหือดูเห็นไหม โอ้ โอ้ยมาดีๆนึกว่าจะได้กระตัง สามร้อยหายวับวายปั๊บมานี่ยังไงเจอือหือ เออเอาดีๆ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ลงมาลงมาอ้ารอบสอง โอเค เอาแบบแน่นๆเอาห้าร้อยกูคืนมา เอาห้าร้อยกูคืนมาเดี๋ยวนี้ เออาบีมีหมวกต่อเออเออเออยังไงเจ๊ เออวิคูณสามสิบโอ้ย โอ้ยสิบหกสามสองหกสิบสี่ โอ้ด้านในแม่งโหดจัดเว้ย ยังไง ยังไง ยังไงอือหือยังไงอีกช่องเดียวลงมาโอ้โหไม่ได้ โอ้ด้านในแม่งโหดจัด เอ้ย เอาดีๆเอออุ้ยวายดอกนี้อือหือ เออได้อยู่ช่องสองโอ้โหสองเค เคอ่ะ ช่องมึงอ่ะหมวกเออสามโอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ โอ้โหดจัด โอ้ยเฟียวเรื่อง โอ้โหหยุดเร็วเกิน โอ้แต่ไม้นี้ไม่เกลือเก้าร้อยกว่าดูโอ้เสียดายดูโอ้ย โอ้ยแม่งคูณสูงสุดเท่าไหร่วะเนี่ยมันแม็กเท่าไหร่วะเมื่อกี้หกสิบสี่ โอ้อยากดูเป็นบุญตาแบบเข้าเข้าแล้วจ่ายแบบนั้นสักรอบนะ โอ้ เออ โอ้โหแม่งเลยอืมดู โอ้โหดูอีกแล้วสองตัว ปั๊บไว้ ปั๊บปืนอือหือ โอเค จะมีรอบสามไหมเนาะ จะมีรอบสามไหมเนาะ <laughs> อีกสักรอบได้ไหม อีกสักรอบได้ไหมวายอีกสักรอบได้ไหมอือหือ จริงๆแม่งด้านนอกก็ว้าวนะเอาจริง นี่ดู ถ้ามันเออนี่ดูเออถ้ามันคูณแบบนี้แล้วอือหือดูหมวก โอ้ย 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 ไปโลกยาวไปเลย โอ้โห ยังไง ยังไงวายไหมไม่วายอีก อืม โอ้โหมันขายช่องสอง ยังไงมีอือหือ เอาจริงๆ scatter ก็ไม่ได้มายากมากนะเท่าเท่าที่ดูดูนะหรือว่ากูฟลุกก็ไม่รู้เออเอ้ยมาแล้ว แตกนอกสามร้อยดู โอ้ยนี่คูณหกสิบสี่ กูอยากเห็น maximum ของมันเว้ยว่าเท่าไหร่เราจะมีบุญได้เห็นไหมโอ้โห ไอ้ โอ้ยเกมนี้น่าจะมาบ่อยๆ ไอ้มาอีกแล้ว ยังไงอีกสักรอบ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 ได้ไหมล่ะ โอ้ย scatter เริ่มมายั่วยวนจิตใจของเราเหลือเกิน อืม โอ้ย เออมาอีกแล้ว ยังไง หนึ่งสองสามสี่ช่องปั๊บปั๊บปั๊บอือหือ โอ้ยสามรอบแล้วนะ ต้องเสียดาย อ้าว อย่าค้างขอร้องเอออย่าค้างขอร้องอือหือ โอ้ยกำไรหกร้อยเรา เริ่มร่อยหรอ อืม ลายสวยๆแม่งไม่คำนวณ ยังไงเจปั๊บมีช่องอือหือ ลอง bet ยี่สิบมา มาเราลอง bet ยี่สิบดูซิ ไว้ปั๊บอือหือ ไม่ไหลเลยเว้ยเอา สองตัว เคเออ โอ้ย โอ้ พอจะไหลจะไหลนี่หยุดทุกที อืมดูปืนเต็มกระดาน ไว้ไม่มาเลย โอ้ยกำไรเราหายหมดแล้ว อืม เออวายอือหือ โอ้ กูละเซ็งแล้วนะกูเริ่มเซ็งแล้วนะ อือหือ โอ้ scatter แม่งสองตัวอย่างบ่อย โอ้โหดูอีกแล้ว โอ้แต่เริ่มดูด โอ้โหแม่งคำนวณเอาหน่อยลูกคำนวณหน่อยเฮ้ยแม่งเงียบชิบหาย โอ้โห เออไว้อือดูจุด โอ้ล่อซื้อกูแล้วเนี่ย ไม่ไหว โอ้ยมาดีๆ โอ้ยโอ้ย โอ้แม่งเงียบเลย อืม โอ้ดูวายดิมันไม่มี combo ไงพอมัน feature มันดีแต่มันไม่มี combo แม่งก็เลยกลายเป็นเกมเหี้ยได้อย่างนั้นดู ดู เออ อืม เอ๊ะอือหือ scatter ปั๊บโอ้ยวายสองตัว ว่าหมด อือหือ หมดจริง เออ เออ เอออือหือไม่ลงอีกแล้วคิว โอ้ย เอาดีๆ โอ้โห อืม โอ้ อ้อเงียบ อืม อืม ยังไงวายยังไงวายดอกนี้ช่องหนึ่งต้องลงเออเออวายโอเค โอ้ยเอ้ยกลับมาแล้ว ผมแม่งเกมแม่งตึงจัด อืม โอ้ย โอ้โห ต้องค่อยๆไล่แหละพี่คิงว่าเราถลุงกับมันไม่ได้มัน ค่อนข้างจะโหดร้าย อือหือดู ไว้เออ โอ้ยไว้คู่ไม่ลงอีกแล้ว เนี่ยเนี่ย อืม ไว้เออปืน แต่นี่แพงมากเลยนะไอตัวคาร์บอยเนี่ยนะ ดอกนึงเมื่อกี้สี่สิบห้าสิบเลยนะ อือหือ เอ้ย มึงเจอเบ็ดร้อยดีไหม เดี๋ยวมึงเจอเบ็ดร้อยดีไหมอือหือวายคู่ไม่ไม่คำนวณดู โอ้ย ยังไงไว้ เคมีปืนหมวกก็ได้ อืม เงียบไปแล้ว scatter ปั๊บไว้ ปั๊บไว้อือหือคิวเต็มกระดานเลย โอ้ย เอ หนึ่งอืมไม่ลงอีก ยังไงสิโอ้โหย มึงช่วย combo หน่อยลูก โอ้โหแม่งหมดว่ะ โอ้ เต็ง เข้าฟรีสองรอบแม่งเอ้ยยังไม่รอด โอเคแม่งดีนะแต่เอาจริงๆคำนวณแม่งเงี้ยมากเลยคำนวณแบบน้อยมากดูว่าวเป็นสิบหมุนเลยกดกดทิ้งกดกดทิ้งกดกดทิ้งเลยนะอ่ะมาเรารีวิวเกมใหม่กันตามนี้ feature คูณแบบก้าวกระโดดนี่ หนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสิบสองหกสิบสี่เท่าที่พี่คิงเห็นด้วยตาตอนนี้นะไม่รู้ว่า maximum เท่าไหร่เดี๋ยวพี่คิงขอดูก่อน น่าจะ max อยู่ที่ โอ้ตัวคูณเงินรางวัลสูงสุดที่พันกว่าเลยเหรอ เป็นพันเลยเหรอ มึงจะบ้าเปล่า <laughs> ใครมันจะไปถึงนะนี่มันเขียนว่าพันยี่สิบสี่ก็เท่ากับว่า max สุดก็หกสิบสี่ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปดข้ามไปสองร้อย สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย โอ้แม่งเยอะนะเฮ้ยแม่งไปตันไม่รู้จบเลยอ่ะประมาณนี้นะมันบอกว่านี่ห้าหนึ่งสองเห็นไหมนี่เนี่ยมีจริงๆว่ะมีจริงๆว่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพันยี่สิบสี่นะเออ คูณแบบไม่จำกัดมันไป max เอาที่พันกว่าแต่กูคิดว่าคงไม่มีใครจะถึงอะนอกจากบุญมึงจะเยอะจริงๆนะเออก็ตามนี้ถ้าด้านนอกก็เริ่มต้นที่หนึ่ง สอง สี่ แปดแต่ถ้าด้านในก็จะเริ่มที่แปดเลยนะเออได้สิบหมุน scatter สามตัว เริ่มเกมนี้ซื้อ free spin ไม่ได้เห็นไหมก็ต้องปั่นเอาเริ่มต้นที่ bet หนึ่งบาทก็ถือว่าพอได้ลุ้นนะ แลกกับการที่ช็อตไหนมาแบบ เหมือนเมื่อกี้นี่พอมีแบบพี่คาวบอยเนี่ยมาแบบ สามสี่ ตัวแล้วคูณสักแปดคูณสักสิบสองเนี่ยนะเฮ้ยคูณสักสิบหกเมื่อกี้เห็นไหมเจ็ดร้อยเลยนะดอกหนึ่งนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แตกนอกก็โอเคมีโอกาสได้ลุ้นไม่ต้องเข้า free spin ก็มีโอกาสได้ลุ้นถ้า combo ดีๆนะอ่ะประมาณนี้สำหรับการรีวิวพี่คิงให้สักเจ็ดเต็มสิบ มัน feature ดีแต่คำนวณมันน้อยมากเลยเพราะช่องมันเยอะมากเอาจริงๆแม่งน่าจะคำนวณบ่อยกว่านี้แต่แม่งมันน้อยนะเออแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันมันคำนวณทีนึงแล้วก็มันก้าวกระโดดไงเออแต่มันก็เพิ่ม วายมาให้เราแล้วเนี่ยเห็นไหมมันแทรกกรอบทองมาให้เราเกือบทุกรอบเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเกมใหม่ Wild Bounty ใช่ไหมคุณอ่านชื่อถูกใช่ไหม เออถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยไปด้วยนะครับนะก็ลองดูแล้วกันบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับพี่คิงพี่คิงว่าเล่นได้นะก็ดีกว่าหลายๆเกมที่เมื่อก่อนแบบไม่มี multiplayer บอกแล้วว่าเกมสมัยนี้ต้องมี multiplayer เพราะว่าถ้าไม่มี multiplayer มันสู้สู้ลำบากกว่าด้านนอกไม่มี multiplayer แล้วแบบ เออมันสู้เกมแบบใหม่ๆไม่ได้นะก็ลองดูแล้วกันบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบก็ประกอบการตัดสินใจนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามรับชมบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ